สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดถ้ำเขาอีโต้ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ถ้ำเขาอีโต้ที่มีหลวงปู่เคนประดิษฐานอยู่ในนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยครับเดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดเป็นวัดเก่าวัดแก่นะครับเมื่อสมัยที่หลวงปู่เคนมีชีวิตอยู่ท่านก็ได้ปกครองดูแลนะครับแล้วก็พัฒนาการวัดนี้ให้เป็นวัดขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับจวบจนถึงปัจจุบันนี้ วัดนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ยังมีความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนานี้เพื่อเป็นการให้สืบต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปนะครับ ปางป่าเลไลที่ ประดิษฐานอยู่ในโดมตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดไปไหว้พระตามวัดไปทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ติดตามพวกเรามานะครับเดินทางมาที่ วัดถ้ำเขาอีโต้มากันได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับหลวงปู่เคนนี้ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมื่อในอดีตนะครับ ถึงแม้ว่าหลวงปู่นี้จะลาละสังขารไปนานแล้วก็จริงอยู่แต่ปัจจุบันนี้ ชื่อเสียงของท่านยังคงเดิมนะครับก็ยังมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับท่านที่เคารพนับถือก็ยังมากันเหมือนเดิมนะครับอ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ ในถ้ำกันนะครับที่ รูปเหมือนของหลวงปู่เคนประดิษฐานอยู่ที่นั่นนะครับ บริเวณทางเข้าตรงนี้ก็เป็นก้อนหินก้อนขนาดใหญ่ๆนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณด้านซ้ายมือก็เป็นกุฏิหลวงพ่อท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันตอนนี้นะครับเอาละครับตอนนี้เราก็มา มาเรื่อยๆแล้วครับตรงนี้ก็เป็นทางที่จะขึ้นไปถ้ำที่หลวงปู่อยู่นะครับ บริเวณด้านขวานี้ก็เป็นลักษณะ ศาลาการประเรียนนะครับ เวลาทำบุญเวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็จะมาทำบุญกันที่บริเวณศาลาขวามือซีกตรงนี้นะครับครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงปู่เคนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไป เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของหลวงปู่เคนนะครับที่ รูปเหมือนของหลวงปู่นี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณด้านหน้านี้ก็เป็นลักษณะไทรนะครับเป็นสัญลักษณ์ของหลวงปู่เคน เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาหลวงปู่นี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านไทรนะครับไทรการค้าการขายนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับแต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชน เดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่เคนนะครับ ตรงนี้ก็มีร่องรอยการจุดธูปใหม่ๆเลยนะครับ จากพี่น้องที่เดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ นี่ก็คือบริเวณนะครับ ลักษณะในถ้ำนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับองค์สีขาวนะครับ ปางมารวิชัย นี่ก็คือบริเวณสถานที่นะครับ ที่อยู่ในถ้ำของหลวงปู่นะครับปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่เคนนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมที่บริเวณสถานที่ของหลวงปู่พันธ์นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสนะครับก็เดินทางมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับถ้ามีโอกาสเดินทางก็มากันได้ทุกวันเลยนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นสรีระนะครับ ของหลวงปู่พันธ์นะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็นลักษณะ พระพุทธรูปนะครับ พระสังฆจายนะนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง เก่าแก่เลยนะครับเป็นของโบราณจริงๆ บริเวณตรงนี้ก็เป็น ภาพถ่ายของหลวงปู่เคนนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็นภาพถ่ายของหลวงปู่พันธ์นะครับ บริเวณด้านหลังข้างในเข้าไปนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับเป็นลักษณะพระพุทธรูปโบราณนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ ถ้ำหลวงปู่เคนที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับ เราก็ขอชวนเชิญนะครับเดินทางมาทำบุญไหว้พระ ที่วัดถ้ำเขาอีโต้หลวงปู่เคนนี้ได้ทุกวันนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สถานที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเลยสักครู่นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับเราก็ย้อนรอยกลับมาตรงนี้อีกครั้งนะครับ เป็นโอ่งน้ำมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่นี่นะครับ ประพรมน้ำมนต์ให้เป็นสิริมงคลเป็นเมตตามหานิยมก็มาตรงนี้เลยนะครับ โอ่งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มาเรื่อย
ก็ตอนนี้มีเอ่อได้ข่าวว่าเอ่อหลวงปู่เสิร์ชเออปู่เสิร์ชอะนะคะ
ๆใช่
เออเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยหรือว่าเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใช่เจริญพรเจริญพร
ยังอยู่ใช่ไหมคะ จ้ะ
อ่า
ตอนนี้ก็คือเอ่อจะเดี๋ยวจะมีการไปหุงสีผึ้งที่วัดดอนศรีนนท์ใช่ไหมคะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ
ครับก็
อำเภอบ้านโพ
จ้ะ
เอออำเภอบ้านโพ
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็แสดงว่าในปัจจุบันตอนนี้ก็คืออ่าลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่เคนนะครับ
ศิษย์
ค่ะ
ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ฆราวาส อ่ามีชีวิตอยู่
เป็นฆราวาส
เป็นฆราวาสนะครับก็ได้
ค่ะ
ที่อยู่
ข่าวว่ามีอายุถึงเก้าสิบกว่าแล้วนะครับ
อ่าใช่เจริญพร
ครับก็ถือว่าท่านอายุมากจริงๆนะครับ
เจริญ
แล้ว ก็ยังได้ข่าวว่าท่านยังแข็งแรงนะครับ
แข็งแรงเจริญ
แล้วก็ยังต้อนรับขับสู้ลูกศิษย์ลูกหามีการลงนะเมตตามหานิยมนะครับ
ใช่ เจริญพร
สืบสานจากหลวงปู่เคนนะครับ
เจริญพรตั้งแต่ วันพฤหัส
ค่ะ
ทุกพฤหัส
ทุกพฤหัสนะคะ
ตั้งแต่เช้าไปจนถึง ถึงประมาณห้าทุ่มกว่า
ค่ะ
ครับ
ห้าทุ่มกว่าไม่เกินเที่ยงคืน
ใครสนใจก็ไปลงนะได้
ครับ
ไปลงหน้าทองกับปู่เสิร์ชมากสวัสดิ์ได้ที่อบต
ครับก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับ
อบต
วัดคลองนาคลอง
บ้านนา
ครับ
นาเนาะ
คลองนาคลองนาอบต
ครับ
จ้ะ
คลองนา
สำหรับท่านผู้ชมนะครับ และเพื่อนๆทุกคนที่มีความสนใจนะครับ ต้องการอยากลงนะเมตตามหานิยมนะครับ ก็ไปที่ปู่เสิร์ชได้เลยนะครับ
ค้าขายทำมาหากินการ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาหากินไม่ดีไปเจริญไปลงนะเนาะ
ที่อ่า ครับ ไปที่บ้านหนองคองนานะครับ
อ่า
อ่าอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
หรือจะมาที่วัดถ้ำไก่โต้ก็ได้
ครับหรือว่า
มาที่วัดถ้ำเขาโต้
ที่
ท่านใดมีความศรัทธาที่วัดนี้ก็มาหาหลวงพ่อพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ
จ้ะหรือจะมาทำสังฆทานจะมา ทำบุญสร้างกุศลกับหลวงพ่อนี่ก็ได้ท่านมีหมามีแมวมีน้องหมาน้องแมวอยู่ <laughs> หลายตัวอยู่
ครับ ก็ รายการบุญที่เราเดินทางเข้าวัดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะหลักๆนะครับทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับ
อ่าเจริญพร
ค่ะ
หรือว่าเป็นรายการบุญต่างๆก็มาได้เลยครับทุกวันที่วัดถ้ำเขาอีโต้แห่งนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเพราะว่าความเป็นมาของหลวงปู่เคนนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับปัจจุบันนี้ถ้าเราย้อนไปถึงอดีตตอนที่หลวงปู่เคนยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยให้ความเคารพและศรัทธานะครับเป็นอย่างมากๆเลยเพราะว่าหลวงปู่นี้โด่งดังทางด้านเมตตามหานิยมใส่ค้าขายนะครับ
ค่ะเรารู้หลวงพ่อได้ได้สืบสานคาถาเมตตามหานิยมจากหลวงปู่เคนใช่ไหมคะ
ได้
ค่ะ
ได้เจริญพร
โอ้ ญาติโยมตรงไหนมันต้องการลงนะเมตตามหานิยมมาหาหลวงพ่อได้เลย
ครับเพราะว่า หลวงพ่อท่านเจ้าวาดเนี่ยใจดีอยู่แล้วนะครับมี
บูชามา
ค่ะ
เมตตาจริงๆ
บูชามาบูชาวัตถุมงคล
อ๋อวัตถุมงคลก็มีนะคะ
หลวงปู่ได้
เอาแล้ววัตถุมงคลนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเหรียญหลวงปู่เคนตั้งแต่พศสองห้าศูนย์หนึ่งรุ่นแรก
โอ้รุ่นแรกเลย
อ๋อเก่าแก่มากเลย
อ่ารุ่นแรกรุ่นแรกจนถึงรุ่นสุดท้าย
โอ้ค่ะ
อืมนั่นแหละมีอยู่ตอนนี้ก็มี
ค่ะ
ตอนนี้ที่วัดมี มีวัตถุมงคลรุ่นแรก แล้วก็รุ่นปีสองห้าสามแปด
ครับ
ค่ะ
ปิดทองฝังลูกนิมิต
อ๋อ
วันนั้นปีสามแปดนั้นพิธีใหญ่มาก
ครับ
ค่ะ
เพราะเกจิเกจิทุก ทุกรูปที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีมาพุทธาภิเษกที่นี่ทั้งหมด
อ๋อมาเลยพุทธาภิเษกเลย
ครับ ก็ถือว่ามีความเข้มขลังอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ เจริญพร
ครับไม่ฉะนั้น พี่ๆน้องๆครับและท่านผู้ชมและสาธุชนทั้งหลายนะครับที่ มีความสนใจและติดตามอยู่ในขณะนี้ติดตามเรามาเลยนะครับที่วัดถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีนี้นะครับ
ค่ะมาก็ต้องมามาเจออาจารย์ชาติก่อนมาถึงจะเจอหลวงพ่อ
ครับ ครับวันนี้วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมานะครับกราบนมัสการขอพรกับ หลวงปู่เคนและหลวงพ่อท่านเจ้าวาดแล้วนะครับวันนี้เราได้ความสุขเต็มๆเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวต่อจากนี้ไปติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอำเภอบ้านโพวัดดอนศรีนนท์เป็นรายการหุงสีพึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่ะช่วงนี้เราคิดว่าเรากราบลาหลวงพ่อพระคุณเจ้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับ อ่ะช่วงนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปต่อเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศาลาการประเรียนวัดดอนศรีนนท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับวัดดอนศรีนนท์นี่ก็อยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังเจริญพระพุทธมนต์นะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเป็นรายการหุงสีพึ่งนะครับวันนี้ปู่เสริฐก็ จะได้ปลุกเสกนะครับ จากตำรับตำราที่ท่านได้สืบสานจากหลวงปู่เคนมานะครับแล้วก็พร้อมทั้ง ยังมีฤาษีด้วยนะครับที่มาเข้าร่วมพิธีการปลุกเสกสีพึ่งให้เป็น เมตตามหานิยมให้เป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็มาพอสมควร ปู่เสริฐนุ่งชุดขาวนี่แหละครับ นี่แหละครับปู่เสริฐอายุ เก้าสิบสาม ปีนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับลูกๆหลานๆก็มาเข้าร่วมพิธีกันนะครับ เพราะว่าเป็นรายการหุงสีผึ้งนี้นานๆจะมีสักครั้งนะครับเพราะว่านานๆจะหุงสักครั้งหุงครั้งหนึ่งนี่ก็ใช้ไปได้นานเลยนะครับใช้ไปเป็นปีๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ มากันเยอะปู่ก็จะแจกนะครับก็จะจ่ายแจกให้กับลูกศิษย์ลูกหากันไป เพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเป็นเมตตามหานิยมทางด้านการค้าการขายนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีความสนใจต้องการอยากลงนะเมตตามหานิยมนะครับ จากปู่เสริฐก็ถ้ามีเวลานะครับก็เดินทางไปที่นู่นเลยนะครับ บ้านปู่เสริฐอยู่ที่บ้านคลองนาอยู่ไม่ห่างไกลจากวัดใหม่พรหมสุวรรณ ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หรือท่านใดที่มีความสนใจนะครับต้องการอยากเดินทางมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้ก็มากันได้ทุกวันนะครับมาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกราบสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่เคนที่อยู่ในถ้ำนะครับแล้วก็หลวงปู่พันที่อยู่ในถ้ำ แต่ปัจจุบันนี้หลวงปู่เคนก็มีแค่รูปเหมือนเท่านั้นนะครับแต่ว่าหลวงปู่พันนี้ สังขารท่านยังอยู่ในโรงในถ้ำนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจต้องการร่วมทำบุญกับทางวัดถ้ามีเวลาแล้วมาได้เลยนะครับมากันได้ทุกวันนะครับ สำหรับ ช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป เยี่ยมชมดูการลงหน้าของปู่สักแป๊บหนึ่งนะครับและเดี๋ยวเราก็จะพาท่านกลับมา ที่วัดตรงนี้ต่อนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับอันนี้ก็คือฤาษีนะครับจอมขมังเวทนะครับ ผู้มีวิชาอาคมเช่นเดียวกันเมตตามหานิยมเหมือนกันเพราะว่าเป็นสายพุทธคุณนะครับ นี่ก็คือวิธีการหุงสีผึ้งนะครับตอนนี้ปู่กำลังปลุกเสกนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีปู่เสริฐนะครับที่เป็นฆราวาสที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เคนก็ยังหลงเหลืออยู่ท่านเดียวนะครับ แต่ต่อจากนี้ไป ลูกๆหลานๆและลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับ ก็มีจิตศรัทธาตั้งใจที่จะสืบสานต่อนะครับก็หมายความว่าเรียนต่อกันนี่แหละนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้วิชาอาคมนี้สูญหายไปนะครับ นี่ก็คือการลงนะนะครับของปู่นะครับนี่แหละวิธีการนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจก็มาหาปู่ได้ทุกวันนะครับแต่จริงๆแล้ว ปู่จะลงวันพฤหัสหลักๆเลยนะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นก็วันไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าการลงนะเมตตามหานิยมของปู่นี้นะครับ ไม่มีการเรียกร้องเงินทองอะไรใดๆทั้งสิ้นนอกจากเราจะถวายใส่พานครูให้ปู่นะครับอันนี้เน้นไว้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม ปู่ไม่ได้เรียกเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ไม่ได้เรียกเลยแม้แต่บาทเดียวแต่ปู่ทำให้ด้วยความรักความเมตตากับลูกหลานนะครับแล้วแต่ลูกหลานจะใส่พานครูให้ปู่นะครับ พวกเราก็จะพยายามสืบสานตรงนี้นะครับ ทำกันให้ดีที่สุด ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเรากลับไปที่วัดต่อนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการลงนะของปู่นี้นะครับก็ลงที่หน้าผากนะครับแล้วก็ลงที่มือ ลงที่มือนี้ก็หมายความว่าเป็นการจับเงินจับทองนะครับเป็นการค้าการขายเป็นการหยิบจับเงินทองจะได้ไหลมาเทมาเข้ามือเข้าไม้กันนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณวัดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็คืออาวิธีการนะครับ ที่หุงสีผึ้งนะครับ นี่ก็คือหม้อสีผึ้งทั้งหมดเลยนะครับ หุงสีผึ้งครั้งหนึ่งนี่ก็ใช้กันไปเป็นปีๆนะครับ นี่ก็คือฤาษีนะครับ ที่ มีวิชาอาคมทั้งเมตตามหานิยมเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็มาเข้าร่วมพิธีการนะครับปู่ก็ประพรมน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็สีผึ้งที่จะนำมาใส่ตลับเพื่อที่จะแจกให้กับ ลูกหลานและลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปเราก็ขอขอบคุณและขอขอบใจที่ติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ